สวัสดีทุกคนแล้วเราก็กลับกันมาอีกแล้วช่องชิวชิวสบายๆวันนี้เราจะมาทำข้อมูลเกี่ยวสตาร์เบมไกรอนกัน ส่วนตัวผมเขาเรียกมันว่าไกรอนก็เพราะว่ามันชื่อยาวเกินก็เลยขอเรียกสั้นๆก็แล้วกันนะครับ แล้วถ้าใครไม่เคยดูตอนนี้ก็ไปดูได้ที่ช่องอุลตร้าแมนภาคไทยตอนที่ 26 ของอุลตร้าเซเว่นได้เลยครับ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตแบบชิลๆสบายๆส่วนเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าเปิดมาเราก็จะเจอสุดยอดอาวุธของโลกอย่างอาวันส่วนผู้สร้างก็คือดรเซงาวะกับผู้ช่วยของเขาไมโนะแต่เหมือนว่าดันเนี่ยจะไม่ชอบที่สร้างอาวันขึ้นมาอย่างมาก เพราะว่าดันเขาคิดว่าถ้าศัตรูรู้ว่าเรามีอาวุธแบบนี้ศัตรูก็คงสร้างอาวุธที่แข็งแกร่งกว่า แล้วเราก็สร้างอาวุธที่แข็งแกร่งกว่าวนไปแบบนี้เรื่อยๆไม่มีใครชนะกันสักทีซึ่งดันก็จะไปหยุดเรื่องการทดลองของอาวัน แต่ก็โดนฟุรุฮาชิขัดขวางไว้ก่อนเฮ้ยตัดมาอีกทีก็เป็นการทดลองอาวัน ซึ่งพวกเขาก็เลือกเป้าหมายเป็นดาวไกรอน ซึ่งเป็นดาวที่ไม่มีสิ่งมีชีวิตเพราะเขาตรวจสอบมาแล้วแต่จะไม่มีสิ่งมีชีวิตจริงหรือเปล่านะ หลังจากที่พวกเขาได้ทำการยิงอาวันออกไปดาวไกรอนก็ได้ระเบิดออกอย่างง่ายดายแต่ก็ได้มีการรายงานมาจากยานสำรวจหมายเลข 8 ว่าได้พบเจอกับบางอย่างที่มาจากดาวไกรอน ก็เลยส่งดันกับคุรุฮาชิไปตรวจสอบ และพวกเขาก็ได้เจอสัตว์ประหลาดที่กำลังบินตรงไปที่โลก ดันก็ได้ยิงใส่เพื่อขัดขวางแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียว ซึ่งมันก็ได้ตกลงไปแถวโรงไฟฟ้าแล้วมันก็ได้ทำลายโรงไฟฟ้าไปทำให้หน่วยอุลตร้ากาดจะต้องไปจัดการเรื่องนี้แล้วก็จัดการได้อย่างง่ายดายเลยตัดมาตอนเช้าก็ได้มีการรายงานว่าไกรอนได้โผล่มาแล้ว ซึ่งแน่นอนว่าอุลตร้ากาดก็ต้องมาจัดการเรื่องนี้ แต่ก็โดนไกรอนสอยร่วงไปทำให้ดันต้องเปลี่ยนไปอุลตร้าเซเว่นแล้วเข้าไปสู้กับไกรอนอุลตร้าเซเว่นเปิดโดยการพุ่งเข้าไปจับตัวไกรอน แต่ก็โดนสะบัดออกอย่างง่ายดายแถมยังโดนแสงจากปีกทำให้แสบตาอีกด้วยครับแล้วอุลตร้าเซเว่นก็ได้โยน Eye Slugger ใส่ไกรอน แต่มันไม่เป็นอะไรเลยเนี่ยดิแต่หลังจากที่ทั้งคู่ได้สู้กันมาอย่างสูสีอุลตร้าเซเว่นก็ได้โอกาสในการดึงแขนของไกรอนออกมา แล้วอุลตร้าเซเว่นก็ได้ปิดฉากไกรอนโดยการเอา Eye Slugger ฟันที่คอเต็มๆปาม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 
ได้เวลาเข้าสู่ช่วงข้อมูล
ไกรอนอยู่ในหมวดหมู่สัตว์ประหลาดความสูง 50 เมตร น้ำหนัก 35,000 ตัน
สถานที่กำเนิดดาวไกรอน
Armor Wing and Head แขนและหัวไกรอนสามารถสะท้อนวัตถุและแสงได้ Beam Coil ไกรอนสามารถสร้างพลังงานเล็กๆ ที่เป็นวงแหวนแล้วยิงออกไปได้
แถมท่านี้เอาไว้โจมตีแบบระยะประชิดได้ด้วย เพราะว่าที่ปล่อยออกมาคือสายฟ้าเอาไว้ช็อตนั่นเอง Radioactive Gas เป็นการพ่นหมอกกัมมันตรังสีออกมา
Reformation ถ้าตัวไกรอนระเบิดออกหรือมีชิ้นส่วนที่ขาดหายไปจะสามารถที่จะฟื้นฟูตัวเองได้แต่ใช้เวลาเป็นชั่วโมง
แต่ก็เร็วกว่าในอุลตร้าแมนจีดเพราะในอุลตร้าแมนจีดใช้เวลา 20 ชั่วโมงในการฟื้นฟู Fly เป็นการบินและบินในอวกาศได้ด้วย
เกียโรสปาร์ค
เป็นท่าจะสร้างแฟลชออกมาจากปีกแล้วทำให้ศัตรูแสบตานั่นเอง
ไกรอนปรากฏตัวครั้งแรกอุลตร้าเซเว่นตอนที่ 26 แล้วก็อุลตร้าแมนจีดตอนที่ 20
อุลตร้าแมนเรกูลอส First Mission และ The Trial of Ultraman
และไกรอนก็โผล่มาใน stage show อย่างบ่อยเลยว่ะไอ้เพื่อนเกลือฉากที่มีตึกขนาดเล็กในตอนนี้
ถูกออกแบบให้คล้ายกับอาสนวิหารอุราคามิ
ซึ่งถูกทำลายตอนที่ทิ้งระเบิดปรมาณูที่นางาซากิ แล้วก็อาสนวิหารแห่งนี้ได้ถูกสร้างใหม่ในปี 1958 ตั้งแต่เดือน 11 มีนาคมปี 2011 ตอนนี้ถูกห้ามออกอากาศทางโทรทัศน์ในประเทศญี่ปุ่น เพราะว่าฉากที่ไกรอนไปทำลายโรงไฟฟ้านั้นคล้ายกับอุบัติเหตุโรงไฟฟ้านิวเคลียร์
ในเมืองโอกุมะ จังหวัดฟุกุชิมะ ซึ่งเกิดจากคลื่นสึนามิและแผ่นดินไหว
ซึ่งส่งผลให้ระบบไฟฟ้าขัดข้อง แล้วก็พลังงานสำรองของโรงไฟฟ้าแทบจะเสียหายกันหมด
การไม่สามารถระบายความร้อนเครื่องปฏิกรณ์ได้แบบที่ควรจะเป็น
ทำให้หลังจากปิดระบบไปกัมมันตรังสีก็ได้ออกมา ทำให้ไกรอนไปอีกหนึ่งตัวให้โดนแบนไปร่วมกับเอเลียนสเปลในอุลตร้าเซเว่นแต่ไม่ได้ถาวรยกเว้นเอเลียนสเปลนะ คนสวมชุดไกรอนคุนิโอะซูซูกิตอนของไกรอนถูกสร้างมาเสียดสีการใช้อาวุธนิวเคลียร์และสงครามเย็น คนสวมชุดไกรอนในอุลตร้าแมนจีดคาสโนริโยโกะไม่รู้ว่าคนในรูปที่เอามาใส่นี่ถูกหรือเปล่านะครับ เพราะว่า search ชื่อนี้ไปเจอหลายคนมากครับ ไกรอนเดิมถูกออกแบบให้เป็นสีแดงอมน้ำตาลแต่ก็ไม่ได้ใช้ คนที่เอาไกรอนกลับมาในอุลตร้าแมนจีดยูอิโกะมิอุระซึ่งนางก็อยากจะเอาไกรอนกลับมาตั้งนานแล้วแต่ก็ได้เอากลับมาในซีรีส์อุลตร้าแมนจีดแล้วก็ที่ไกรอนแพ้ความเย็น เพราะว่าดาวไกรอนมีความร้อนที่สูงอย่างมาก ข้อมูลทั้งหมดเท่าที่ผมรู้เกี่ยวกับไกรอนก็ประมาณนี้แหละครับ ใครรู้มากกว่านี้ก็มาแชร์ข้อมูลกันได้ แล้วก็ขอให้โชคดีกับปีใหม่ส่วนตัวผมขอลาไปก่อนแล้วครับ